สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโหราพารวยค่ะ อีกเช่นเดิมวันนี้มาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลานะคะ วันนี้ก็จะตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะคะ ก็อีกไม่กี่วันแล้วนะคะสำหรับหลายๆท่านที่ รอดาวเด่นนะคะสำหรับประจำวันที่หนึ่งตุลาที่จะถึงนี้ก็สามารถย้อนคลิปดู คลิปประจำวันที่หนึ่งของรัฐบาลได้เลยนะคะ อาจารย์แอ้ก็จะได้ร่วมพูดคุยกับอาจารย์โต้งแล้วก็อาจารย์แปะนะคะ ท่านใดที่อยากจะติดตามก็เรียนเชิญย้อนคลิปกลับไปกดฟังได้เลย เพราะว่าสัปดาห์เอองวดที่แล้วประจำวันที่ สิบหก กันยาที่ผ่านมาก็อาจารย์ก็ได้ให้สามตัวตรงๆสามตัวบนนะคะ รวมถึงเออสองตัวบนด้วยเช่นกัน แล้วก็มีทั้งวิ่งรูดด้วยนะคะ ก็หลายๆท่านที่ชอบในในชอบเสี่ยงโชคในวันของรัฐบาลก็สามารถย้อนคลิปกลับไปดูได้เลยนะคะ ค่ะวันนี้สำหรับดาวเด่นประจำประจำวันหกดวงสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีหกดวงเช่นเดิม ทุกท่านสามารถนำไปวิเคราะห์เพิ่มเติมตามรายวันได้เลยตั้งแต่เช้ายันดึกนะคะ บางท่านชอบในช่วงเวลาดึกๆ เพราะบางท่านเลิกงานเย็น แล้วก็มีเวลาว่างในช่วงกลางคืน ก็สามารถนำไปวิเคราะห์ได้เลย อาจารย์มีแนวทางไว้ให้ เข้าร่วมกลุ่มไลน์ฟรีค่ะ แอทโหราพารวยแปดแปดนะคะ ที่สำคัญเราสะดวกแบบไหนเราพึงพอใจแบบไหนทางกลุ่มเรามีกฎกติกา ถ้าท่านโอเคก็ยินดีเชิญเข้าร่วมกลุ่มค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube โหราพารวยรวมถึงเพจ Facebook นะคะโหราพารวยด้วยเช่นกัน วันนี้เรามาพบกับดาวเด่นหกดวงก็มาเริ่มกันที่ดาวดวงแรกประจำวันนี้นะคะ คือดาวหนึ่งค่ะ หรือดาวอาทิตย์นั่นเองนะคะ อยู่ในตำแหน่งอนุเกษตรสลับเรือนค่ะเกาะอยู่ณวางลูกที่สามมีดาวห้าหรือดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้านวางค่ะ ดาวเด่นดวงต่อไปคือดาวสามหรือดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งเทศาตรีแห่งฤกษ์และยังเป็นประและราชาโชคนะคะก็อยู่ณวางลูกที่เก้าค่ะ มีดาวสี่หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางค่ะ ดาวเด่นดวงต่อไปคือดาวหกหรือดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งโจโรแห่งฤกษ์และยังเป็นนิจนะคะเกาะอยู่ณวางลูกที่หนึ่งค่ะ มีดาวเจ็ดหรือดาวเสาร์เป็นเจ้านวาง ดาวเด่นดวงต่อไปคือดาวเจ็ดค่ะ หรือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งภูมิปาโลแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตร เกาะอยู่ณวางลูกที่หกค่ะ มีดาวสี่หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางนะคะ ดาวเด่นดวงที่ห้าประจำวันนี้คือ ดาวเก้าหรือดาวพระเกตนะคะ อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์เกาะอยู่ณวางลูกที่สองค่ะ มีดาวแปดหรือดาวราหูเป็นเจ้านวาง ดาวเด่นดวงสุดท้ายประจำวันนี้คือดาวศูนย์หรือดาวมฤตยูค่ะ อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์ก็อยู่ณวางลูกที่หนึ่ง มีดาวเจ็ดหรือดาวเสาร์เป็นเจ้านวางนะคะ และดาวเด่นดวงเดียวที่อาจารย์แอ้ชอบมากเป็นพิเศษวันนี้เลยนะคะ อาจจะมาอาจจะมาเบิ้ลในช่วงเวลาเย็นด้วย คือดาวหกหรือดาวศุกร์ค่ะ อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์นะคะ ทุกท่านลองไปพินิจวิเคราะห์แล้วก็พิจารณาเพิ่มเติมจับคู่สองคู่สามเอาตามที่เราชอบได้เลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรับโชคนะคะ แล้วก็มีความสุขเออแล้วก็ขอให้ได้ค่ากับข้าวรายวัน หรือบางท่านได้ได้โชคใหญ่เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้อาจารย์แอ้และทีมงานแบบนี้ไปในทุกๆวันทุกๆคลิปและตลอดไปเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ